สิมหาสมัยสูตรเอวันเมสุตังเอกังสมยังพระกวาสักเคสุวิหารติกปิละวัตุสมิงมหาวนเนมหาตาพิกุสังคเทนะสิทิงปัตตมัตเทหิพิกุสเตหิสเทเหวะอรันตันเตหิสตาหิเจโลกตาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันปติตาโหนติพกวันตังทัตนายะพิกุสังกจา อัตโขจะตัวนังสุธวาสกกนะกะนังเทวนังอัตตะทะโหนสิย่างโขภควาวสกเกสสวิหารติกปิละวัตุสสมิงมหาวเนมหาตาพิกุสังคเทนะสิทธิงปัจจะมัตเตหิพิกุสเตหิ สัพเพเหวะอาลันตเตหิสัตาหิจะโลกตาตุหิเทวตาเยูุเยนะสันปิตาหนติพักวันตังทัศนายะพิกุสังขจยันโนนะมยามปิเยนะพิกุพิกวาเตโนปกันกะมิสานะอุอปสังกมาทิตวาพระวัตโตสันติเกอีมังกทาถา,าเสียมติ อาทโขตาเทวตาเสยะถาปินะมะพระละวาปุริโสตามาคิตาวาพาหังภาษาเลยะภะษาลิตังวะพาหังสมมาเขยะเอวันเมสุตวาเสสุเทวสุอัตะละหิตาพระกวโตปุริโตปะริหะหลังสุอัตโขตาเทวตาพระกวันตังอภิวาเทตาวา เอกมันตังอัตฐะุสเอกะมันตังทิชัโชเอกาเทวตาภะควโตสันติเกอีมังคาธรมอาภาสิมหาสมยโยปวานิมสัสมิงเทวกายาสัมมาคตา อาคาตาหะาอิมังธรรมสะสัมะยังทักขิตาเยวะอัปปาราชิตาสังคติอัทะโขอ,อัปปาราเทวตาพระกวโตสันติเกอิมังคาถังอาปาสิตัสสะพิกโกตามาทะหาสุจิตังอัตโนอุชุก,กมาสกะสุสาระถีวะเนตานิคะเหตวาอินละลิยาลักขันติปฏิตาติ อทะโคอัปปลราเทวตาพระกวัตโตสันติเกอีมังคาทังอภัสิีเจตวารีขังเจตวาปรีขังอินทะรีขังโอหะจามาเชเตจะรันติสุทาวะมิมาลาจักุมตาสุทันตาสุตุนาคติอาทะโขอัปปาาเทวตาพระกวัตโตสันติเกอีมังคาทังอภัสิเยเคจิพุทธังตะละนังคตาเนณเต กมิสันติอะปะยาภูมิปหายะมานุสังเทหังเทวกายาปุริเสสันติอัตโขภะก,กวาพิขุมอมันเสศเยปุเยนะพิกเวตัสสุโลกตาตุสิเทวตาสันปิตาหนติตคาข,าขาตังทัศนายะพิขุสังขจาเยปิเทพิกเวเอเหสุอัตตัมมทานา ละหัตโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะกัวันตานังอัตเตปะมายะเยวะเทวตาสัมปติตาอหสงเสยะถาปิไมหังเฮเทละละหิเยเตปิเตปิกเวพระวิสันติอานาตามัทธานังอะหัตโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะตะวัานานังอัปะมาละมาเยวะเทวตาสัมปติตาพระวิสันติ เตยะถาเปไมหังอัตตะมียาขิอจาจขิสามิภิกขเวเทวกายานังมานานิสกิตะริสามิภิกขเวเทวกายายานามานิเทนิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตัสสุตตะสุตตกังนามสิกะโลตะสมาสิสาปฏิเอวัมพันเตติโข เตภิกุภักวโตปัจัะโสสงภักวาจัทะโจะสิโลกมนุสามิยะถาคุมากตะสิตาเยสิตาสิริคัมลังปหิตาตาสามิฮิตาอุตุสิหาวะสารีนาโรมะกสามิสัมปโนโอธามตนาโสสา วิปสัสสนานาวลาพโยปัจจเตนัตวาวเนกป,ปิรวัตเวตโตอามันตอิสทาสาวะเคสารเนระเตเทว,วกายาภิกันตาเตวิชานตาภิกขวเตจักขปมะกะลุงสุตวาพุทธสัสนังเตสัมปุลหุญาณังอะมะนะสานะสัสนังเอเปเกตัสะมัตตะขุสัสหะตัตตะสัตตะลิง สต้าเอเกสหสานางอมานุมัตสุเอเปเกนัตามัตตะคุทิสาสปาพระหุอหุตัสสะสปังอภิยายะอิกิตวานะจักุมาตโตอะมันตยิสตาสาวะเกสลเนลเตเทวกายาพิกตาเตวิชานตะพิกขวโยหังเขตตลิสามิสิริหิอามนุพระโพโสตัสสะสหัสสายขา ุมาลกปิรวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสิโนโทธรมนาภิกามุงภิกขุนางสามิทังวะนังจะสหัสสหัสสาเหมะวตายักขานันตวัตติโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสิโนโตธรรมนาภิกามุงภิกขุนางสามิทังวะนังสัตตาสิลาสิจาสหัสสายักขานันตวัตติโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสิโน โททัปมนาพภิกรรมุงพิขุนังสามิตังวะหนังอิเจเตโสสหสหสายขขานานัตตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโททมปมนาอภิกรมุงพิขุนังสามิตังวะหนังเวสมิตาปัจจสตายักขานานัตตวันติโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโททัปมนาอภิกรรมงพิขุนังสามิตังวะนังกุพิโลราชาค้าหิโกเวลุปสัสหะนิเวสนัง ิโยนางสตหาสหัสสังยักขานางปะลิลุปีสตะกุปิโลราชาไก้โกโสปะคะสาม,มิตังวะนางปุริมันจันจะทีสังราชาทตาละโถปัสาธติคันธาภานางอธิปติมหาราชายสติโสปุตตปิตสะพะหาโวอ,อินทะนามามัทัพภะลาอิทธิมันโตยุติมันโตว,วันนะว,วันโตยส,สัตสีโนโตท,ทัพม,มานาภิกขามุงพิโูนางสาม,มิตังวะนัง ทักกีนันจะีิสังอาชาวิโรโหตับปาสาสติกรมพานังอธิบติมหาราชายะสติโสปุตตปุตตาปิตัสสะพะโวอินทะนมามะทัพทลาอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนาะวันโตยะสัตสิโนโทโทธาานาภิกาาม,มุพภิกขุนังสามิตังวะนัง อจิมันจะทีสังราชาวิรูป,ปรโคภาษาสตินาคานังอธิปติมหาราชายาสติโสปุตตสิสะขะหาโวอินทะนาม,ามาทัพภะลาอิติมันโตยุติมันโตวันนาอันโตยาสศิโนทททามนาภิกขมงภิกขุนาสามิตังวนังอุตตะจีทีสังราชากุเวโรตับภาษาสติยักษานังอธิปติมหาราชายาสติโสปุตตสิ ุตตาปิทัสสะปะหโวหินทะนามะทัพพลาอิทธิมันโตยุติมันโตวันนาวันโตยะเสสนโถทัพมนาพิกามงพิกนังสามิจังวกนังปุริมันทีสังทัตตัลโถทักขีเนนะวิรูปโขปัจฉันเมนะวิรูปโขกุเวโรอัตอุตะรังทีสังจาราโลเตมหาราชาตัมันตาจาตุโรทิสาทัตตาละมานาอัตโสเวเนกปิละวัตเว เตสังมายะวิโนทาสาอาคูวันจานิกาสธามายากุเวนตุเวนิโุวิถุจะวิถุโตสาหจันทะโนกะมาเสโถจะกินนุทันตุนิทันตุจะปะโนโทโอปะมันโยจะเทวสตุโตจะมาตลิกิตาเสนโนจะคันธพาโ,นาโอนะโอลาชาะโนสะโ อาคูปัจจาสิโคจะเวคิมพัลูสุริยะวัจ,จสาเอเตจันเนจะราชานโนคันธันพาสหราชุภิมัทมานาอภาิการมพิคุนังสาวมิตัง่ะนังห้าทาคูนาสภานาคาเวสลาสหจหัจจากัมภรัตตะลาอาคูปายาคสหายาติภิยามุนาทัถารัตถาจะ นาคูนาคายาสัสีโนเฮลาวันโนมหานาโคโสภะสามิตังมนังเยนาคาราเชสหาสาหะรติทิพาทิชาวิปิวิสุตะจุกซูเวหาสายเทวนามานณปัตตาจิตตาสุปนาอิติเตสะนามังอภิยันตาทานาคาราชานมามสิปันนโต เขม,มะมะกาสีพุทโธสหิหิวาจาหิอุปหยันตานาคาสุปนาสุลมะทากลงสุพุทธังคิตาวิชิรหัตเถนะสุมุทังอตุลาสิตาพระละพระตะโลวาสวาสเตเตอิทิมันโตยัสสิโนโกละกันชามหามิสมาอตุลาทานะเวขสาเวจจิตตาสุจิติจะ ปหาลาโทมะนนจิสหะตัสะจะพระลิพุตตานังสัพเพเปโลจะมานากาเถยะหิตาวาพะลิงเสยังลาหุพัทะมุคาขะมุงเสยะโยธานิพัันเตปิคูนังสมมิตังวะนังอาโปจะเทวาปัทวีตเจโววาโยตถา,าขามุงวัุนาวัุนาเทวาโสโมจะ ยะสาสหะเมตตากร pues ุณากาย mm ิกาอาคูเทวายะสัตสิโนทเลเททเลทากายาสเพนาณตวันต nah ิโนอิเทมันโตยุติมันโตวันน IR าวันโตยะสัตสิโนโททามนาพิกามงพิกคนังสามิตังวะนังเวทูจะเทวาสหะเรจะอาสมาจะทุเวยมาจันทะสุสุปทูสิกาเทวาจันทะมาคูปุริขิตาสุริยะสุปนิสาเทวา สุริยะมาคูปุริขิตานักตานิปุรักขิตาวาหาคูมันทวะลาหากาวะสุนังวาสโวเศธโถโสคัปาคะปุริทะโททะสะเตทะสะเตัทะสะทากายาสเพนานัตตวันติโนอิติมันโตชุติมันโตอนนวันโตยะสสินโนโททัมานาภิกขโมภิกขนาสาม,มิตมังวะนัง อาถาคูคทาภูเทวาชะละมัคคิีสิกาวิระหาดิทากาจะโรชาจะอุมาอุป,ปพาณิภาสิโนวรุณาสหธรรมาจะกุตตะจาจะกเนชากาตุเสยะจุลิราอาคูอาคาภะสะเวสิโนทะเลเตท,ทะเลท,ะทะเากายาสาเพนะนัตวนันติโนอิทธิมันโตชุติมโตวันละวันโตยะสสิโนโททามานาพิกรมุพิคุณัตตาไมตังมะนัง ตัมนานาสมมานาม,าม,าน,ามานุสามานุสุตตมาชิตาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาาโคหาลโยเทวาเยจะรโลหิตตวาสิโนปาละคามหาปาละคาอาโูเทวายสัสิโนทะเลเตทะเลทากายาสเพนานัต,ตวติโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสิสโน โททะมนาพิกรรมุงพิคุณังสามิตังวะนังกุกกากะโลหะอารุณาอาคูยกะนัสาสหะโอทะกตันหามาโมคะลาอากูเทวาวิจิกนาทธามตาหาลักชามิสกาจะยัสติโนทะนะยางอาคาประชุมโนโยทิสาพระรัตวสติทะเลเตทะเลทากายาสเพ นาณต,ตวันติโนอิทธิมันโตยุติมันโตนนังวันโตยัสสิโนโททมมนาพิกามุงพิโคนางสามิทังวะนัง,นงเคมิยาดุสิตายมายากัตตะกาจะยัสสิโนตัพพตกามสมะเิถาโชติมานาจะอัสสวานิมารัตีติโนอาคูอาถาโคปะลิมิตตาตาทเลเตทะเลตากายาสเพ นานัตตวันติโนอิทธิมันโตชุติมันโตนัวันโตยัสสิโนโทวทมานาพิกามุพิกุณังสามิตังวะนังเศเทเตเทวะนิกายาสะเพนนานัตตวันติโนนามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยตสัทิสาสหะปะหุตตะชาติมะขีลังโหขะตินะคานะสสวังทัคเคโมทักาตาลังนาคังจันทวะ อาสิตาทิตังสุพัมมาปาริมัตโตจะกปุตตาอิทิมตโตสหะจะนังขุม,มาโรดิโสจากโสปะคะสัมิตังมะนังสหะพะพัมมาละโลกาณังพัมมะประมหาปฏิทติอุปป,ปันโนชุติโตพิสมากายโยติสติิโสทะเลสถะอาสิตาอาคูปัเจกะวสาวติโนเตสัจจ มัตตโตอาคาหาริโตปาริโนริโตเยตสเพอาภิกันเติซเทเทเวสัพามาระเกตมาลเสนาภิกามิปัสสะกัตตหัสสะมันติยังหัตถะคันทัตพันทตัตตาาเคนะพันทะมัตโวสัมันโตปาริวาเลทะมาโวปุญจัตโกจินางอิติทัตตมหาเสโนกันหาเสนนางเปเสหี ปนินาตลามหัจจะตีรังกตะวานะเพวะังยะถาปาริวะโกเมโขตถายันโตสุวิสุโกตตาโสปัจ,จัทาวิติสุทโทอาศยังวเสตจสัสสพังอภิยายะวคะิตวานะจคัคม,มาตโตอหมันติสัถาสาวะเกศาะเนละเตมหาเสนาพิกันตาเตวิชานาตพิขโว เทจะอาคับปามะกะลุงสุตาวาพุทธศสะสัตนงวีตะกลาคะหิปะกะมุงเสน่งโลมันปิอิตะยุงสัพเพวิชตะสังฆามาพิยาติตายัาสสโนโททันติสหภูเตหิสาวกาเตเชเนสุตาติ 15. มงคลจักรวาลใหญ่ สิริติติมะติเตโชชยะสิทธามหาติมหากุณาปริมิตาปุญญาธิการสสะสัมพัดตรรายะนิวารณาปัจจสสะภะกวตโอตอาลาโตสัมมาสัมพุทธสสะทวัดติงสัมมาหาปุาริยะสละขณานุภาเวนะอสิยานุยาพระชนานุภาเวนะ ุทุตลาสตมังคะลานุภาเวนะจะสัพานังสิลังยานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะตัทธะปลามิตรานุภาเวนะตัทธะอุปรามิตานุภาเวนะทัสสาละมัทธะละมิตานุภาเวนะสีละสัมมากิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะ สังคานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพระลานุภาเวนะเยยะธรรมานุภาเวนะจะตุลาสิตาสหะจะธรรมะขันทานุภาเวนะนวโลกุตตะธร,รรมานุภาเวนะอัตฐางขิกัคมานุภาเวนะอัตะสมัมปัตติานุภาเวนะชะ <c oughs> ชะสั พิยานะนุภาเวนะจะตุสัจญาณุภาเวนะทัภาลานานุภาเวะะาะานะ,นวะทะัพะยาตานานุภาเวนะเมตตาการุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพะปริตานุภาเวะะะนะรัตนตยาสลานานุภาเวหะโดยหังสัพพโลกัสโกกุปตตะวาทุกขโมมะ นัสปายสาวินัสสัปปสน,สนตุตัพะอัตตะลายาปิวินัสสันตุตัพะสังกปาร์ตุยหังสม,มิมัตุนิคายุตาตุยหังหนตุสหวัชคีเวนะสังกิโกโหนตุสภาธาอากาสปะปัญญาตวาภูมิงกตังมหามุตธาอารักก,กาเทวตาสุธา ตุมเหอนุลักขุดขันตุพระวันตุสัพพะมังลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพะพุทธานุเพาเวนะทัตตาหนติพระวันตุเตพระวันตุสัพพะมังลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสัตตาหนติพระวันตุเตพระวันตุสัพพะมังลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะทัตตาหนติพระวันตุเต นักขตยัษขภูตานันปาคขะห์นิวาลนาปาลิตตสานุภาเวนะหัตตวาเตสังอุปเทเวนักขตยัษขภูตานังปาคขะหนิวาลนาปาลิตะสานุภาเวนะวิหัตตวาเตสังอุปเทเวนักขตยัษขปูตานังปาคขะห์นิวาลนาปาลิตตสานุภาเวนะหัตตวาเตสังอุปเทเว สิบหกพัทเทกลัลตถขาอติตังนาวาคเมยะนับปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทิตามปะหินันตังอป,ปะตันจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธรรมงคัทธคัตะวิปัสสติหอาสาัมหิรังอป,ปะกุปังตาวิทามะนุรูหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอแงไม่คล้องแขนไม่ในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนือง ให้ปุดโปองเถิดอัพเทวะกิจจะมาตับปังโกจะยามะระนังสุเวพึงความพึงทำความเพียนเสียในวันนี้แหลใครเล่าจะรู้ความตายในวันพุ่งหะนิโรสังฆรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะความผันเพี้ยนกับมจิราชพี่ผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวันวิหาริมาตาปิงอาโหรัตตะมะทันติตังตังเวพัทเทกาลัตโตติสันโตอาจิคาเตมุนิติพระมุนีผู้สงบยอบเรลี่ยงบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เข็ดคานทั้งกลางนันและกลางคืนนั้นแล้วว่าผู้มีราตีเจริญหนึ่งด้วยประการชนนี้แหละ17 พิปัจจะกะเวคะปัทักชาลาธรรมโมหิชาลังอนาติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะกลวกพ้นแต่ความแก่ไปไม่ได้พระยาธิธรรมโมไมหิพระยาทิงอนาติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจากลวกพ้นแต่ความเจ็บไปไม่ได้มรณาธรรมโมไมหิมรณงอนาติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะลวดพ้นแต่ความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมะนาเปหินานาพาโววินาพาโมเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พัดภาคจากของรักของเจริญใจทั้งนักทิ้นไปกรรมมัตสะโกมหิกรรมทายาโทกรรมโยนิกรรมพันทุ กรรมปฏิจะละโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมมังกาลิสามิการละนังวาปาปะกังวาสะสะทายาโทพระวิสามิเราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาท คือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปอเอวันอัมเหหิอพิหังปัจเยเวกหิตตับพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด